สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่วง Jirayu_Fix นั่นเองยี่อยู่ในด่าน obby ใช่ไหมแฟนคลับ นะครับ ตอนนี้ผม จะพาไป บอกไว้ก่อนเลยนะครับผมเล่นไปไกลมากเลย
ใช่
เล่นไปไกลมากเลยด่านสีเขียวเลย ด่าน green เขียวเขียวแปลว่า green ภาษาอังกฤษครับ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยดำเลยด่านสีดำ เฮ้ยสีดำ
อุ้ย
ระวังนะ
ตายอยู่นั่นแหละ
ถ้า ตกเนี่ยคือตายเอาอยู่ด่านสีอะไรอ่ะ
สีม่วง
โอ้ ตายแต่ด่านสีม่วง ตก ตายเลยอะ ตายเลยครับ ผมตายเลยใครบังอาจมาผลักฉัน ตายเลย ตายอีกแล้วครับคุณผู้ชม ผมตายเยอะจังอ่ะ อ้าวตายเลย ตายนั่นแหละ โอ้
Green
6 นาที
Green
อะไรนะสีเขียวแล้วเหรอ
ใช่
สีดำสีดำนี่ยากมากบอกไว้ก่อนเลย
เออ
โหสีดำนี่โอ้ยโอ้ยเกือบตกสีแดงเลย อุ้ยตายเลยครับพี่น้องอุ้ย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 สวย สวยครับพี่น้องสวย อึบอึบ ง่ายอะ ง่ายเกิน เฮ้ยอะไรบังหัวผมเนี่ยไม่ได้หรอก เงี้ เงี้ อะไรเนี่ย ต้องกระโดดข้ามไป ต้องปีนขึ้นไปอ่ะ
โอ้ย
โอ้นี่ไงยังถึงเหมือนเดิม ด่านสีเหลือง ทองว้ายตกมาตกอะไรตอนนี้อ่ะ โหเกะมันบังอาจนะแก บังอาจอ่ะ บังอาจมาตก บังอาจเด้ บังอาจนักอะ มันบังอาจนักใช่ไหมฮะ โอ้ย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  อย่าโดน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  อึบบินแต่สนุกบิน เร็วอ่ะรีบไปเลย รีบไปสิเดินช้า โอ้ ทำไมตัวละครผมนี่เดินช้าเหลือเกิน เดินช้าเหลือเกิน โอ้อึบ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 ว้า ตายอีกแล้ว นี่ไงด่านสีเหลืองเนี่ย สีทองเนี่ยอยู่ด่านสีอะไรอีก แฟนคลับอยู่ด่านสีอะไร
สีเขียว
อ่ะสีโอ้โหสีเขียวเลยครับคุณผู้ชม สีเขียวเลย โอ้เก่งเหมือนกัน โอ้โหอะไร
สีดำ
อึบ โอ้ อะไรสีชมพูหวานแหววหรือไง 4 นาทีครับ คุณผู้ชม4 นาทีเหลือ4 นาที4 นาทีสุดท้าย
ใช่
อุ้ยอึบอึบอึบอุ้ยอุ้ย เลยครับพี่น้องอุ้ย
ดาสีแดง
โอ้โหสีแดง เฮ้ยด่านสีฟ้า
เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่โอ้โหยังยากเลย โอ้ตายโหด่านสีฟ้านี่ยากเกิน แต่ว่าผมไปเล่นออบบี้มาก็จะชิวหน่อยครับ นี่ชิว ชิวหน่อย คุณผู้ชมอาจสงสัยครับทำไมผมชิวตั้งเลย เพราะว่าผมเล่นออบบี้มาเฉียวอะเมื่อกี้เฉียวอะ เฉียวเลยคุณผู้ชมเมื่อกี้ โอ้
พอสีเหลือง
อึ๊บ เป็นสีเหลืองเลยโอ้สีเขียว สีเขียวสีเขียวเขียวเข้มอะเขียวเข้ม โอ้ตก จะตกแล้วโอ้โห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 
<laughs>
เอาตายเหรอ
ใช่
โอ้ตายได้อึบอึบอึบ
ปีน
อึบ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 
เป็นลีเลย อึบอึบ
โอเค
อึบ
อึบ
อึบโอเค
โอ้สุดยอด
ใช่
อึบอึบ2 นาที2 นาทีครึ่ง
ได้ ตกเหมือนเดิม
เหลือ2 นาทีครึ่งคุณผู้ชม
ใช่
โอ้สวยครับพี่น้อง สวยแล้วคุณผู้ชม2 นาทีครึ่ง โอ้โห ตาย
ยังไม่ตาย
เหลือ2 นาทีทำไงดี ทำไงดี
เอ้ยใช่
2 นาที คุณผู้หญิงเขา
ไอ้สู้ไว้
คุณผู้หญิงเขาชนะไปแล้ว
ใช่
มีคุณ
เขาเล่นไก่มาก
เฮ้ยใช่เขาเล่นอย่างเก่งเลย
โอ้1 นาท
อุ้ย1 นาทีเลย
ี
รีบเลยรีบเลยครับคุณผู้ชม
ใช่ เอาแล้วไปทางไหน โอเค
โอ้ตายโอ้โหดันสีน้ำเงินแล้วเชียวอ่ะ เฮ้ย ดันสีน้ำเงินไม่1 นาที1 นาทีอย่ากู no no เกม1 นาที ไม่
เอ้ยใช่
ทำไมผมเล่นไม่เก่งเลย
โอ้สีฟ้า
คราวนี้ผมเริ่มเล่น ไม่เก่งขึ้นนะ
สีฟ้านี่โคตรยากเลย
ผมเริ่มเล่นไม่ เก่งขึ้นแล้ว โอเคโอเค เฮ้ยจะผ่านแล้ว นิดเดียว จะผ่านแล้ว โอ้โหจะผ่านแล้วครับ คุณผู้ชม จะผ่านแล้วโอ้โหยังมาติดหัวอีก ติดหัวผมอีก เฮ้ยเร็วเร็วครับ เร็วสิเร็ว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 1 นาทีอุ้ย จอจะเปลี่ยนเลยวินาทีเลย อีกไม่กี่วินาที
โอ้0 นาท
โอ้
ี
เฮ้ยชนะ ชนะแล้วเฮ้ยเนี่ยเห็นไหมชนะแล้วข้างบนเนี่ย โอ้ชนะ นี่ผมคนที่3นะครับ ไงคนที่3โอ้เย่ได้รับเหรียญทองด้วย เย่ โห ผมรีบมาก บอกไว้ก่อนเลยว่าผมยังรีบ รีบมากเย่ได้แล้วเว้ยได้แล้วเฮ้ย เย่เหรียญทองทองเต็มเลยว้าว ไหนขอดูคนที่เขา น่าสงสารเอาเว้ย เอาเว้ยเวลาหนึ่งโอ้โห game over เย่ในที่สุดพวกเราก็ชนะในที่สุดผมก็ชนะ8 นาทีครับ ให้เวลา8 นาที เอาเฮ้ยอยู่ๆตายเฉย เนี่ยมันตายเฉยอ่ะ ใช่ไหม บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายนะครับ
ใช่
นี่ไปทางนี้สิ ทางนี้สิเขาไม่ได้ไปทางนั้นเลย เอ๊ะเอาอยู่ไหนกันนะโอ้เอาตายเลยเอาแฟนคลับไม่นะตายเลยเหรอ ใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะตายใช่ไหม
ใช่
เอาดิดหลุดอ่ะ ดิดหลุดละ ดิดหลุดหรือว่าออกจากเบบ ดิดหลุดอ่ะ โอ้โห ดิดหลุดเหรอ
ใช่
ใช่โอ้โหดิดหลุด โอ้ยตายหลายรอบเลยนะด่านสีฟ้า8 นาที ให้เวลา8 นาทีเอง ให้เวลา8 นาทีเองให้เวลา8 นาที เฮ้ย อย่าสิ ไม่เอา8 นาทีนะ เอา1 ชั่วโมง
เป็นนาที
โห เข้าไปสิ อยู่ไหนอะ ลูก โอ้7 นาทีแล้ว7 นาที โอ้ย ด่านนี้ด่านเดิมเลยที่ผมมาตายเนี่ย ด่านนี้ด่านเดียวเลยที่ผมมาตายเนี่ยโห ตายเพราะด่านนี้ด่านเดียว แล้วก็ด่านอื่นไม่ตายด้วยครับคุณผู้ชม อยู่ไหนเฮ้ยน้องแฟนคลับอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนน้องแฟนคลับ อ้า ตายเลยกู เฮ้ยเฮ้ย
ผมแค่เข้าไปเรียน
เมื่อกี้ เฮ้ย
นี่แบบชะแบ
อ้าตายเฮ้ยกระโดดข้ามเลเซอร์ไม่ได้อีกแก
ชะแบ ชะแบครับ
โอ้โห กระโดดข้ามเลเซอร์ไม่ได้อีกแก โอ้โหครูไปยิงล้มเลย 6 นาทีไม่ได้เลยคุณผู้ชม ผมห้ามรอผมห้ามนั่งเล่นอยู่ ผมห้ามแกล้งนั่งเล่นอยู่ ผมห้ามนั่งเล่นแหละคราวนี้ โหดกว่าเดิมเลยคราวนี้ เริ่มโหดกว่าเดิมไป10 เท่าแล้วเหลือ6 นาทีอ่ะ6 นาทีโหด เอ้ย อึ๊บ โห อะไรมันจะพาผมไปไหน อะไรนะแล้วผมจะกระโดดไปยังไง กระโดดยังไง อึ๊บ กระโดดทางนี้ แล้วก็ต่อไปกระโดดทางนี้ว้าย โอ้โหเกมไม่โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหสุดยอดผมจงใจไม่ได้ ต้องในการต้องกระโดดไปทางนู้นใช่ไหม ไม่ได้กระโดดไม่ได้ใช่ไหม ผมก็ว่านะมันกระโดดไม่ได้ใช่ไหม ใช่ไหมน้องเพื่อนครับ ว่านะกระโดดไม่ได้แน่เลย เดี๋ยวผมว่านะต้องกะระยะให้ดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะกระโดดไปก่อนนะ ต้องมีอันไหนมันเข้าใกล้ผมก่อนเฮ้ยหรือว่าอันเมื่อกี้อะเดี๋ยวย้อนกลับไปก่อน ขอย้อนกลับไปกัน ขอย้อนกลับไปก่อนนะครับคุณผู้ชม นี่อันนี้ หรือเปล่า นี่ไม่ใช่มันไม่ได้เข้าใกล้ผมอะ เดี๋ยวนะ อันไหนอะ โอ้นี่เข้าใกล้ผม อีกนิดนึงไง ไม่ได้อะโอ้โหเกม แม่ เกม ว้าย กระโดดไปแล้ว ว้ายโอ้โหมันวาร์ปกลับไปไม่จริงนะเกม อะไรเนี่ยบ๊ายบายนะครับคุณผู้ชม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะครับเย้
กดไลค์กดแชร์